ฮัลโหลค่ะทุกคนสวยได้ไม่ยากมาพบกับทุกคนแล้วนะคะ มาหน้าสดไม่ได้มารีวิวสกินแคร์แต่วันนี้จะมารีวิวรองพื้นกันค่ะ เพราะว่าเห็นกระแสของรองพื้นเจ้าตัวนี้นะคะ นั่นคือ Light Reflecting Foundation จาก nars นั่นเอง อดรนทนไม่ไหวค่ะ ซื้อมาทดลองเองเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับใครที่เคยใช้ NARS Sheer Glow นะคะพี่อ้อมยังคงเป็นแบบสีเดียวกันนะคะ นั่นคือสีฟุจิค่ะอ่านะคะเขาเป็นขวดแก้วเหมือนกัน มีฝาปั๊มเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวฝาก็เป็นวัสดุเดียวกัน แต่รูปร่างหน้าตาต่างกันนะคะ วันนี้จะมารีวิวเจ้า nars ตัวใหม่นั่นคือ Light Reflecting ตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะไม่เป็นไงไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนเป็นแบบนี้ เคลอะไหมใช้เองไง ก็มีเคลอะบ้างอะไรบ้างนะคะ สีเดิม ฟูจิค่ะ คือรองพื้น nars เนี่ยเป็นรองพื้นคู่บุญของหญิงพี่เพราะอะไร เพราะว่าสีมันเข้ากับหญิงพี่เป๊ะ ไม่อ่อนไปไม่เข้มไปไม่อมชมไปไม่อมเหลืองไปคือ พอตัวนี้ออกมาก็เลย <laughs> สอยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ไม่มีเลยเวลารีวิว วันนี้มีเวลารีวิวแล้วก็เลยมารีวิวให้ฟัง ขอเริ่มต้นด้วยการ correct ใต้ตาก่อนเพราะว่าวันนี้จะไปใช้ชีวิตจริงนะคะ correct แค่ใต้ตาเท่านั้นคอนซีลเลอร์จาก Too Faced นะคะ สีที่พี่อ้อมใช้สีแพนเค้กอ่าสีแพนเค้กนะ สีประมาณนี้ หญิงพี่ก็จะใช้มือวนแบบนี้ก่อน พี่อ้อมไม่ได้ลง primer ไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ เกลี่ยคอนซีลเลอร์ก่อน พี่อ้อมจะเป็นคนที่ชอบลงคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วค่อยลงรองพื้นนะจ๊ะ วันนี้จะไม่ correct จุดอื่น จะ correct แค่ใต้ตาเท่านั้น เนื้อครีมตัวนี้ของ Too Faced อะค่ะเจ้าคอนซีลเลอร์เห็นใน Sephora Sale ก็เลยซื้อมา เหมาะใต้ตาไม่ตกร่องค่ะ ปกปิดได้ดี ไม่ crease ไม่กองรวม แต่ติคือเขามีกลิ่นอะกลิ่นแบบพีชพีชอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ได้ต้องการกลิ่นพีชที่อยู่ใน <laughs> คอนซีลเลอร์ไหมกลิ่นพีชเหมือนใครเคยใช้ Too Faced Peach Collection ที่เป็น Eyeshadow อะค่ะ กลิ่นอย่างนั้นเลย แต่กลิ่นแรงกว่า อ่ะ correct ใต้ตาตาสว่างตา bling bling มาเรียวนะคะ ต่อไปเขย่า NARS Light Reflecting ของเรา พี่อ้อมชอบ NARS อย่างหนึ่งเวลาเขาปั๊มคุณน้องดูนะ เนี่ยหนึ่งปั๊มมันได้แค่นี้พี่อ้อมชอบ คือมันกำลังดีไง คือมันสามารถปั๊มเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ พี่อ้อมก็ใช้ประมาณนี้แหละ สองถึงสาม ปั๊ม อ่ะ เดี๋ยววันนี้สามปั๊มให้ดู ถ้าไม่พอค่อยกดใหม่ เนื้อเกลี่ยง่าย แต่บางเบากว่า NARS Sheer Glow อะคุณน้อง NARS Sheer Glow หนากว่า ปกปิดกว่า แต่ตัวเนี้ยให้ความผิวสวยมากกว่า เออ คนก็จะถามว่าพี่คะ มี NARS Sheer Glow แล้ว NARS Light Reflecting ต้องมีไหมคะ <laughs> ถ้าเป็นสาวก NARS พี่ก็ตอบว่าต้องมี <laughs> เพราะว่าเจ้า NARS Reflecting เนี่ยมันบางเบา มันสบายผิวกว่านะคะ แล้วก็ไม่เยิ้มไม่ย้อยไม่ไหล NARS Sheer Glow ว่าไม่ค่อยจะไหลแล้วนะ ตัวนี้ไม่ไหลมากกว่าอีก พี่อ้อมชอบใช้ตัวนี้มากกว่า NARS Sheer Glow ไปแล้วอะเพราะว่า NARS Sheer Glow รู้สึกว่ารู้สึกว่าหนักผิวไปเลยเฉยเลยอะแต่ตัวนี้ไม่หนักกำลังดีชอบ แต่ความความ glow ความ shine ของผิวก็ต้องให้ NARS Sheer Glow นะ ตัวนี้ไม่ glow เท่า เป็นเนื้อแบบซาตินซาติน แต่ NARS Sheer Glow เขาก็ไม่ได้ glow มากเหมือนชื่อเขานะเอาจริง เป็นที่รองพื้นผิวสวย อย่างนี้ดีกว่า ใครที่อยากได้ความบางเบาอะไรอย่างเงี้ย งานแนบฟิตไปกับผิว ผิวสวยแบบเฮ้ย ฉันเกิดมาฉันผิวสวยเลย ตอบโจทย์ แต่ถ้าใครอยากได้แบบว่าหนาๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่ไม่ตอบโจทย์เนอะตัวนี้บาง แต่ก็ปกปิดนะ ปกปิดได้ในระดับหนึ่ง ระดับที่กำลังดีอะพี่อ้อมชอบ ไม่ได้เยอะไปเอ้ยพี่อ้อมนะคะ ลงทุกอย่างตัวนี้เป็นรองพื้นที่สามารถลงด้วยมือสวย แต่วันนี้คือฉันใช้พัฟ cushion เพราะว่ามันให้ feel คล้ายๆมือเหมือนกัน ขี้เกียจไปล้างมือ <laughs> แต่วันไหนแบบว่าเราลืมอุปกรณ์อุปกรณ์อย่างเงี้ย ลืมพัฟ cushion ลืมฟองน้ำมือเกลี่ยเลยแก ได้ สวยแนบไปกับผิวเหมือนเราลงสกินแคร์อารมณ์ตัวนี้เหมือนลง ไม่ได้ง่ายขนาดสกินแคร์ที่จะแบบสีใสๆวืบไปเลยเพราะเขามีสีใช่ไหมเขาอารมณ์เหมือนลงครีมกันแดด อย่างนั้นเลย feel ครีมกันแดดเลย ไม่ได้เกลี่ยยาก แล้วก็ไม่ได้แบบง่ายขนาดสกินแคร์สีใสๆอะค่ะ ไม่ได้แบบซึมไวเหมือนน้ำตบอะไรอย่างเงี้ย เหมือนรองพื้น feel นั้นเลย ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าแบบรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย และที่สำคัญคือแบบสบายผิวมาก ใช้ได้ทุก applicator สวยหมด และจะใช้กี่ปั๊มก็ผิวสวย วันนี้ใช้แบบสามปั๊มให้ดูกันไปเลยว่าสามปั๊มเป็นยังไง ปกติพี่อ้อมแบบหนึ่งถึงสองปั๊มอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่เราชอบ ชอบความหลากหลายของนาง แล้วก็เนื้อเนื้อเกลี่ยง่ายที่สุดตัวนี้ ให้สิบเต็มสิบเลยสำหรับเนื้อความเกลี่ยง่ายนะ ไม่เคยเจอรองพื้นตัวไหนที่ใช้มือเกลี่ยแล้วแบบมันซึมไวมันสบายผิวมันเกลี่ยง่ายได้ขนาดนี้อะค่ะ สีอะแบบโอ้โห เหมือนเดิมคือแบบดีไปกับผิวเหมือนเดิม แต่ข้อเสียคือเขาไม่ทนน้ำนะ วันไหนแกแบบเหงื่อออกแบบเป็นน้ำน้ำออกกำลังกายหลุดนะ หลุดนะ แล้วก็ไม่ได้คุมมันแน่นเนืองอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผิวมันขึ้นระหว่างวัน ทุกคนคะนี่คือผิวที่ลงด้วยเจ้า NARS Light Reflecting Foundation ดูซะก่อน ดูคือเขาแบบ เขาเล่นแสงสวยตัวเนี้ยสวยทุกแสงไฟนะคะ แล้วก็แบบ มันไม่หนาไม่หนักอะคุณน้อง แล้วระหว่างวันคือมันไม่กองรวม แต่ข้อเสียคือมันไม่กันน้ำกันเหงื่อแค่นั้นแหละ อย่างอื่นคือดีหมดนะคะสำหรับการคุมมันหน้าหญิงพี่ไม่มันขึ้น ไม่ได้แห้งนะคะสำหรับคนผิวมันพี่อ้อมไม่แน่ใจว่าจะยังไง แต่พี่อ้อมคิดว่าแบบคุมมันได้ในระดับหนึ่งนะแต่แกดูความแบบ ความผิวสวยความเอยอะไรของนางสักก่อนวันนี้นะคะ จะเช็คหน้าให้ดูเป็นรอบๆ แต่งหน้าเสร็จให้ดูรอบหนึ่งแล้วก็จะไปใช้ชีวิตเมืองไทยที่ร้อนระอุประหนึ่งว่าตกอยู่ในนรกนะคะ คุณน้องค่ะ แล้วจะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่ารองพื้นตัวนี้เขาติดทนขนาดไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวขอนี้ไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ทุกคนนี่ก็คือ finish look นะคะ ด้วยการลงรองพื้นของ NARS Light Reflecting Foundation ตัวนี้นะคะ คืออาพี่อ้อมลงแป้งฝุ่นของศรีจันทร์นะคะ ตัวนี้เป็นศรีจันทร์ Glow Setting Translucent นะคะ และก็จะเป็นแป้งของ Dior Backstage ตัวนี้นะคะ ลง สอง ตัวนี้ไปก็จะได้ผิวประมาณนี้นะคะ ปัดไฮไลท์นิดนึงตรงบริเวณสองจุดนิดเดียวเท่านั้นเบาๆเลยแค่ให้แบบแค่ให้ลุคมันดูแบบดู finish ดูเต็มขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นผิวหน้าของเราแกดูงานผิวของเขา Light Reflecting สมชื่อจริงนะคือแบบและที่ฉันชอบคือมันสวยทุกแสงจริงๆค่ะคุณน้องค่ะนี่คือผิวความเกลี่ยง่าย ความเอยความสวยความใดๆ คือประมาณนี้ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง สิบเเอ็ด นาทีนะคะ เดี๋ยวหญิงพี่จะไปใช้ชีวิตประจำวันเดี๋ยว ดึกดึกดื่นๆก่อนอาบน้ำอะไรยังไงนะคะ จะมาเช็คหน้าให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าระยะเวลาผ่านไปกี่ชั่วโมงนะคะ ผิวจากการลงรองพื้นของ nars ตัวนี้ตัวใหม่ของเขาจะเป็นอย่างไรในสภาพอากาศที่ร้อนจริงๆค่ะทุกคนไปใช้ชีวิตแบบปกติของหญิงพี่เลยนะคะทำวันนี้เดี๋ยวมีเข้าที่ทำงานไปทำงานด้วยนะคะ ก็แบบเดินเข้าเดินออกห้องแอร์แหละนะคะ ไม่ได้อยู่แบบห้องแอร์ตลอดเวลาถึงแม้จะเป็นวันหยุดแต่วันนี้คือต้องไปทำงานจ้านะคะอ่ะเดี๋ยว กลับมาเย็นๆค่ำๆเดี๋ยวมาเช็คหน้ากันอีกหนึ่งรอบสำหรับรองพื้นตัวนี้แล้วจะมาสรุปภาพรวมให้ฟัง NARS Reflecting Foundation ตัวนี้เหมาะสำหรับใครค่ะ แต่ตอนนี้คือ ความเอยความใดๆ คนขาขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะจ๊ะ ตอนที่เราแต่งหน้าเสร็จนั่นคือเที่ยง สิบเอ็ด นาทีตีไปเที่ยง สองทุ่มครึ่งนะ ตอนนี้นี่คือหน้า แปด ชั่วโมงแกใช้ชีวิตแบบเรียวๆนะคะ กับ nars ตัวใหม่สิ่งนี้นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลุดลอกล่อนตรงไหนบ้างที่พี่หญิงบอกไปว่า อ่า nars ตัวนี้ข้อเสียของนางนั่นก็คือนางไม่ทนเหงื่อทนน้ำเห็นไหมว่าตรงบริเวณไรผมพี่อ้อมจะหลุดเห็นไหมเพราะว่าพี่อ้อมเป็นคนเหงื่อเวลาเหงื่อออกเนี่ยจะออกตรงแบบว่าหนังศีรษะค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จะหลุดตรงนี้ซะเยอะแต่ตรงอื่นแกนี่คือไม่ได้ทัชอัพ ไม่ได้เอาทิชชู่ซับใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่คือความมันตามธรรมชาติที่ออกมาก็จะเห็นบริเวณตรงแก้มตรงนี้ แต่ความมันที่ออกมามันไม่ได้ทำให้รูขุมแบบฮัลโหลแม่สวัสดีอะไรอย่างเงี้ยคือรูขุมก็ไม่ได้โผล่ขึ้นมาก็ยังคงแบบ หน้าดีอยู่อ่ะเอาดีๆเอาดีๆนี่คือแปดชั่วโมงครึ่งกับอากาศที่ร้อน มากของประเทศไทยของเรานะคะทุกคนเรามาสรุปภาพรวมกันดีกว่านะคะว่ารองพื้นจาก nars ตัวใหม่เนี่ยเหมาะสำหรับใครบ้างใครที่อยากได้รองพื้นงานผิวบางเบาเกลี่ยง่ายสวย ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะแต่ถ้าใครเนี่ยมองหาความปกปิดความแน่นความหนาความคุมมันตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะคะ การเกลี่ยง่ายพี่อ้อมให้สิบ สิบเต็มสิบพี่อ้อมไม่เคยเจอรองพื้นตัวไหนที่เกลี่ยง่ายได้เท่านี้มาก่อนอืมสำหรับเฉดสีนะคะเฉดสีมีให้เลือกเยอะมากใครเป็นสาวกของ nars อยู่ใช้สีไหนกับ nars รุ่นอื่นๆพี่อ้อมใช้ nars Sheer Glow สีฟูจิรุ่นนี้พี่อ้อมก็ยังคงใช้สีฟูจิได้อยู่ไม่มีปัญหานะคะสำหรับการติดทนนานพี่อ้อมให้แปดคะแนนสำหรับรองพื้นงานผิวติดขนาดนี้แปดชั่วโมงครึ่งพี่อ้อมถือว่าแบบโอเคแล้วหญิงพี่ชอบพี่อ้อมให้แปดคะแนนสำหรับการควบคุมความมันนะคะหญิงพี่ผิวแห้งหญิงพี่ไม่สามารถตัดสินให้ได้จริงๆนะคะคือผิวของคุณเป็นแบบไหนก็ยังเนี่ยหน้าพี่ก็ไม่ได้มันเพิ่มนะ เออก็จะแบบ glow glow สวยๆแบบนี้นะคะ การควบคุมความมันอย่างพี่ให้อยู่ที่ แปด คะแนนนะคะสำหรับการติดทนนานของผิวนะคะ พี่อ้อมก็ให้ แปด คะแนนเช่นเดียวกัน รองพื้นงานผิวติดขนาดนี้คือแบบ ยอมค่ะแม่ขานะ ใครแล้วก็คนเนี่ยรีวิวตัวนี้เยอะว่าคล้ายกับ Chanel ตัวที่ออกใหม่ Chanel Number One something อะไรสักอย่างกับ Charlotte Tilbury เออ คือคนแบบอื้ออึงเยอะพอมาใช้ก็โอ้มีหน้าล่ะ คนอื้ออึงกันนะคะ ราคานี้งานผิวประมาณนี้ พี่อ้อมให้ผ่านนะ ชอบเป็นรองพื้นงานผิวอีกหนึ่งตัวที่พี่อ้อมเนี่ยหยิบใช้บ่อยมากๆในช่วงนี้ ใครที่อยากได้รองพื้นงานผิวเกลี่ยง่าย สบายผิว ผิวสวยทุกแสงอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี่ยพี่อ้อมเชียร์เลยนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจหรือว่ามีคำถามอะไรถามเพิ่มเติมก็ถามหญิงพี่มาเดี๋ยวหญิงพี่ตอบให้นะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปหากันได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ ตัวนี้ราคา สองพัน บาทนะคะ นาไม่ควรทำให้คุณผิดหวังจริงๆ รองพื้นงานผิวตัวนี้พี่อ้อมให้ผ่านค่ะ เย้ ครั้งต่อไปจะซื้อสิ่งไหนมารีวิวอีก ก็ต้องรอครั้งนี้ no spon นะคะ หญิงพี่เสียเงินซื้อมารีวิวเองใครลองใช้แล้วยังไงก็มาเมาส์มอยหอยกาบให้ฟังหน่อยนะคะ หวังว่ารีวิววันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจดจดจ้องจ้องสำหรับรองพื้นตัวนี้ แปดชั่วโมงครึ่ง อืม อืม ไม่พูดมากสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บายค่ะ